สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาทำตามคำขอนะฮะยำวุ้นเส้นนั่นเองนะครับผม มาทำแล้วนะครับผมแต่ว่า ปอเปี๊ยะนะครับผมไม่ได้ลืมนะครับผม เพียงแต่หาของทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะ ให้เพื่อนไปหาซื้อแล้วนะฮะแต่ได้แป้ง แหนมเนืองมานะฮะ ไม่รู้ว่าผมพูดผิดหรือเขาฟังผิดก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ <laughs> ปอเปี๊ยะกับแหนมเนืองนี่ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ได้แป้งแหนมเนืองมานะฮะ ไม่ได้แป้งห่อปอเปี๊ยะเนาะทุกคน อ่ะวันนี้ก็เลยทำ นี่ก่อนเลย ยำวุ้นเส้นนะครับผม ตามคำขอเลยนะฮะ มา หอมกลิ่นมะนาวมากๆนะตอนนี้ อ่ะก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันฮะไปเราไปชิมยำวุ้นเส้นของเรากันนะฮะวันนี้ยำไว้เยอะมากๆนะฮะ บ้านข้างหลังเริ่มทำแล้วนะครับผมด้านหลังเห็นไหมฮะทิ้งไว้นานไปหน่อยนะฮะวุ้นเส้นดูดน้ำยำไปจนหมดแล้วฮะ ตอนแรกแบบผมใส่ อย่างนั้นจะหน่อยผมว่าจะพอแล้ว พอเอามารวมกัน เต็มถาด
ที่เอาหัวใจกันคือวิ่ง ลูกวิ่งเอายังเอาไปเลยเอาไปเลย วิ่งโอมนี่แหละ วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปก้อน ไปไกล ทำไมไม่ได้นอนไปเอาปืนมา ลุงเจอแล้ว
อืม
เอาแต่นะบ้านโอ้แต่นะ
ว่าที่เราซื้อจากร้านเขานี่นะ
แต่นะ
ดูแลลูกค้ายังตันเลยนี่
แต่ต่อยเขาบ่อยๆ
ไม่ได้ซ่อมเลย
ก็แต่ต่อยไม่ได้ซื้อจากร้านนั่นแหละแต่ตัดต่อยเขาบ่อยๆเขาจับตัดต่อยได้เลยบ้านโอ้เลย
อืม
ลุงมาบ่อยที่ว่า ไป แต่บ้านโอ้ กูได้ซื้อของในร้านเขาเลย
อืม
แต่เขามา
ที่เข้ามาทำบ้านกันนะครับผม
ต้องมี
5 โมงแล้ว
แล้วเรานี่นะ
แต่ลุงไปบอก
อ่ะ ยังไม่5 โมง 4 โมงนะฮะตอนนี้
ย้ายเลยเขา ได้
เขาเลิกงานกันแล้วนะเขาก็เลยนั่งดื่มกันนิดนึงนะฮะ เป็นประเพณีนะฮะ
จะต่อยผู้ไหน
<laughs> ก็ฟังเขาคุยกันไปเพลินๆนะฮะ
ก็เป็นหลาน แล้วแต่ไปเอาตังค์ก็ต้องกันก็แบบนี้เลยกว่าหลายนะ
มันก็จะอีแล้วมันนี่
นี่ฮะยำวุ้นเส้นนะฮะกับแก้มเขานะครับ
แล้วทุกวันนี้ผม
หนึ่งถ้วยอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แต่เวลาผม
<laughs>
บ้านมาเด็ก
ไม่รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่าเนี่ยยำวุ้นเส้นกับ เหล้า
โอ้นั่นแหละพูดที่ผมต้องพูดผมเชื่อต้องผมต้องพูด
หัวเนาะ
เอามาต้มกับร้านบะโหร้านบาต้ม ไปโอ้ร้านบาต้ม ที่อยากหาร้านต้มที่ทำแบบนี้นะ
ไม่ได้หลานเพื่อน โอ้ว่าโอ้
แบบ
เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันแต่พ่อกับแม่
ได้เป็นประกาศแก้วในจำกว่านี้
พ่อกับพ่อ ร้านต้ม
ว่าหาผักได้ยากมากๆ
ว่ามวยบ้านะครับ โอ้พ่อแม่ลูกผู้ยังคนบ้า
อืม
บะโกนี่มันลูกพูด
อืม
ที่ว่าลูกผู้ใหญ่สูงมัน
มา มิน มามิน
มี
เดี๋ยว ก่อนนะบัดเตี้ยบัดน้อยๆบัดผู้กันจีบัดผู้ติ๊ก ออกไปก่อน แล้วก็ต่อมาก็เป็นบะมิน บะมินออกไปปุ๊บ อันดับแรกคือ มาเก่ง มากลาง มาเก่ง
อืม
เก่งแล้วก็ออกไปวิธีก็เก่งเลยก็ลาบหมู
อืม
ลาบหมูกูได้อยู่ พอออกมาต่อมาก็เป็นมาเตี้ย มาต่อมาก็เป็นมามิน
อ่า อยากรู้ไหมเขาคุยเรื่องอะไรกันนะฮะ
ออกมา ลูกก็เลยตั้งนั้น
ตอนนี้เขากำลังแบบไล่ชื่อบรรดาลูกหลานกันอยู่นะฮะ <laughs> ดูจะมาถึงชื่อผมตอนไหนนะฮะ
คือผมเก่งแล้วเนาะ มาเตี้ยอยู่หัวสะพานบ้านน้อย เตี้ยหลังบัดดิ้งอยู่บันดาลอบตบันดาล
อืม อืม
เก่งมันจำผมไม่ได้แล้ว
อืม ผมต้องไปค้นขยะดู ถุงยี่ห้อหมูยออันนี้แล้วนะว่ายี่ห้ออะไรนะฮะอร่อยมาก แบบนุ่มลิ้นไม่แข็งเลย วุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นที่ผมกินประจำอยู่แล้วนะฮะรู้ยี่ห้อดี
ลุงเจ้าแกก็เอาลงวัดตรงนะ
<coughs>
นี่ก็แล้วลูกโตจักวันไหนผมแต่ว่าตรงปลาเขียวนี่แหละ ราคาเนี้ยนะ
เวลาที่ผมแบบ ถ่ายคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ปกติจะเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่เหลืองนะฮะ แต่ว่า ผมกินจริงๆอ่ะในบ้านอ่ะเวลาทำกินเองนะฮะ จะเป็นเส้นวุ้นเส้นนะฮะ มันทำง่ายเนาะเส้นวุ้นเส้นมันลวกแป๊บเดียวเนี่ย แป๊บจริงๆลงน้ำยกขึ้นนุ่มเลยนะฮะ <laughs>
มี50บ่ได้
ไม่หรอก
ไม่ว่าเป็นไข้นะครับวันนี้ นอนทั้งวันนะครับ ตอนนี้ยังรู้สึกไม่มีแรงเลยนะฮะ เมื่อคืนแบบไข้ขึ้นสูงมาก นะฮะ แบบโอ้ยทรมานนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะตรวจแล้วก็โควิดไม่เป็นไม่ใช่โควิดนะครับ
ดอกนึง ขาวดอกนึง 32 บาท
ตื่นมาตอนเช้าเลยไปหาหมอ โดนมาเข็มนึง <laughs>
ไป
ก็ยังไม่ดีขึ้น
ทำไปคนคอไป
เวลาไปของนะ
ยังรู้สึกแบบ ยังเจ็บๆคอนะฮะแล้วก็ ปวดหัวเหมือนง่วงๆอยู่นิดนึงนะครับ ไม่รู้เพราะฤทธิ์ยาที่หมอฉีดหรือว่า อาการไข้นะฮะ
ต้องธรรมดา
นั่งเฉยๆนี่ไม่ได้นะฮะ น้ำมูกจะไหลนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ